คุณกำลังรับฟัง Spirit of Sounds Podcast พลังแห่งเสียงที่จะช่วยให้คุณรู้จักตนเอง เข้าใจตนเอง และพร้อมที่จะเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น โดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชธานี วิทยาเขตอุดรธานี เพราะเรามีปณิธานที่จะถ่ายทอดความรู้ ควบคู่กับการเสริมสร้างคุณธรรม กรณีนักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ถูกเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นใช้มีดถางหญ้าด้ามสั้นที่พกมาจากบ้าน ฟันคอจนได้รับบาดเจ็บสาหัส จนกระทั่งถูกหามส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนพบว่าเหตุจูงใจในการกระทำผิดครั้งนี้คือ โดนบูลลี่เรื่องความจน ไม่มีเงินซื้อขนมเหมือนเพื่อน3วันซ้อน และโดนเสียดสีมาหลายครั้ง ทำให้เกิดความเก็บกดจนทนไม่ไหว จึงได้ลงมือก่อเหตุดังกล่าวกับเพื่อนที่ล้อเลียนเรื่องความจนของตน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Sound of Kill เสียงแห่งฆาตกรรม ใน EP ที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องของการโดนบูลลี่ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่ควรมองข้าม เพราะมันอาจจะนำมาซึ่งการสูญเสีย หรือเหตุการณ์อันไม่คาดฝันได้ตลอดเวลา เพียงเพราะคำบางคำ หรือประโยคบางประโยค แม้แต่เรื่องเล็กๆของการกลั่นแกล้ง ที่อาจเปรียบเสมือนยาพิษร้ายแรง เสียดแทงเข้าไปในใจของใครบางคน อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ความรุนแรง และท้ายที่สุดก็อาจจะนำมาซึ่งการฆ่าตัวตาย และฆ่าผู้อื่นตายได้ ดังเช่นเหตุการณ์ที่ดิฉันได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นแล้วนะคะ ค่ะ จากข่าวสารทั้งในและนอกประเทศเกี่ยวกับเหตุการณ์น่าสะเทือนขวัญต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สร้างโศกนาฏกรรมการสังหารหมู่ในสหรัฐอเมริกา ก็คือเหตุการณ์กราดยิงภายในโรงเรียนประถมศึกษาที่เมืองยูวาเด รัฐเท็กซัส จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง 21 ศพ และบาดเจ็บอีก 15 คน จนสุดท้ายค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องวิสามัญฆาตกรรมผู้ก่อเหตุ และที่มาของการก่อเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้ เกิดจากการถูกล้อเลียน การถูกบูลลี่มาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดติดอ่าง รสนิยมทางเพศ ถูกเหยียดหยามเรื่องฐานะทางบ้าน โดยเฉพาะเรื่องเสื้อผ้าการแต่งกายของเขาที่ถูกเสียดสี ล้อเลียน ทำให้เขากลายเป็นคนเก็บกด สร้างความกดดัน กระทั่งเกิดโศกนาฏกรรมการสังหารหมู่ 18 ตุลาคม 2561 ที่ประเทศญี่ปุ่น เด็กชายวัย 15 ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมต้น ได้ลงมือใช้มีดฆ่าตากับยายของตัวเอง ทั้งที่เด็กชายนั้นก็รักตากับยายทั้งสองเป็นอย่างมาก เมื่อเด็กชายถูกเจ้าหน้าที่จับกุม เขาได้สารภาพกับตำรวจว่า วันนั้นผมเดินทางไปหาตากับยายที่จังหวัดไซตามะ เพื่อฆ่าตากับยายอันเป็นที่รัก เพราะว่าผมไม่อยากให้ท่านทั้งสองรับรู้ แล้วก็อับอายว่ามีหลานชายที่กำลังจะกลายเป็นฆาตกร เพราะผมกำลังจะวางแผนฆ่าเพื่อนร่วมห้อง ซึ่งเป็นเพื่อนที่ผมไม่อาจจะให้อภัยได้ นั่นเป็นเพราะสาเหตุเกิดจากการโดนกลั่นแกล้ง เก็บกดจนทนไม่ไหว ต่อมาในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน ปี 2562 ที่ประเทศญี่ปุ่น เด็กหญิงวัย 14 ปีที่ต้องเผชิญกับการถูกบูลลี่เพื่อวัตถุประสงค์ทางเพศ โดยที่ทางโรงเรียนนั้นเพิกเฉยไม่ยอมรับว่าเป็นการบูลลี่กัน แต่ผลจากการถูกบูลลี่ทำให้เธอป่วยเป็นโรค PTSD Post Traumatic Stress Disorder โรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง และไม่สามารถไปเรียนได้ตามปกติ หลังจากนั้นเธอได้หายตัวไปเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ต่อมาถูกพบเป็นศพในสวนสาธารณะ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ ซึ่งห่างจากบ้านของเธอเพียง 2 กิโลเมตร คาดว่าการเสียชีวิตครั้งนี้อาจมาจากสาเหตุการฆ่าตัวตาย จากที่กล่าวมาข้างต้นก็เป็นเพียงบางส่วนที่ตัวเอกกลายเป็นเหยื่อทางจิตใจจากการฆาตกรรมด้วยคำพูดของใครบางคน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่นะคะ แต่ก็เชื่อว่าคงไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะเป็นฆาตกรหรือว่าอยากจะเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ที่ได้บอกเล่ามา ดังนั้นอย่ารอจนกระทั่งสายจนเกินไปนะคะ เรามาเรียนรู้แล้วก็ปรับมุมมองและเข้าใจปัญหาเหล่านี้ไปด้วยกันค่ะ ดิฉันกฤชนิภาขวาวงศ์ผู้บอกเล่าเรื่องราว และดร.ศิริลักษณ์ปัญญา ผู้เขียนบทความ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและติดตาม Spirit of Sounds ช่วง Sound of Kill เสียงแห่งฆาตกรรม และเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันอีกใน EP ต่อๆไป สวัสดีค่ะ